ผมผมคิดว่าเป็นความเป็นความเห็นในเชิงแนะนำของท่านนะครับคณะกรรมการ กรรมการกรรมาธิการการยกร่างนี่ก็ก็เป็นผู้ยกร่าง ก็เป็นเป็นช่องทางหนึ่งที่อาจจะถามได้หรือไม่มีปัญหานะครับ
กกตมีการหารือว่าจำเป็นว่ากกตในฐานะผู้จัดการเลือกตั้งเนี่ยจะต้องมีการไปหารือกับสนชจะต้องมีการประสานกันไหมคะ
ในชั้นนี้ยังไม่ได้คุยกันนะครับ ปกติอย่างที่ผมเรียนไว้เมื่อวันก่อนว่าประเด็นเรื่องการ การจัดการเลือกตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบวันเนี่ยได้มีการพูดคุยกันในระดับกรรมการกันไปแล้วนะครับแต่ในชั้นนี้ยังไม่ถึงขั้นว่าจะตัดสินใจอย่างไร นะครับเวลาการพิจารณาว่าหนึ่งร้อยห้าสิบวันหมายถึงอะไรกันแน่เนี่ยแน่นอนนะครับว่า เราจะต้องไปดูว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะคิดอย่างไรจะมีความเห็นเช่นไร กรรมการกรรมาธิการยกร่างจะคิดอย่างไรกฤษฎีกาจะคิดอย่างไรหรือเราจะคิดอย่างไรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เรายังไม่ได้ไปก้าวไปลุก้าวลงไปถึงขั้นที่ว่าตอนนี้เราอยากที่จะไปทำด้านไหนไปศึกษาด้านไหนไปปรึกษาใครนะครับ เพราะว่าเราตั้งใจจะจัดการเลือกตั้งให้เสร็จภายในหนึ่งร้อยห้าสิบวันรวมด้วยประกาศผลด้วย